นะครับมาเป็นเตาเอาไปรับนะฮะไปก้อยเตาไปรับเตานะครับ เป็นเตาหรือว่าเอาเตา จะได้มนเป็นคนลงเองเลยที่นี่ แล้วก็มีต้นไม้นะเนี่ย เพราะไม่เออ
นี่นะเจ๊ไหนพักแคมหนังเนี่ย
โอ้พี่น้อง ชะออนผักกุดนะคะพี่น้องเนาะ เอาเต้าเสร็จแล้วก็เอาผักกุดนะฮะ แล้วก็เอาไปทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า เกียงผัก นะครับ เฮ้ยเจ้ายี่ไป
นี่
กับเจ้ากองตัวป่นนะครับ กำร้อนนี่ก็ก็ไปเลยแถมมันพูด ย่ามีในพวกนี้ อืมอันอันปอดหนาละเดี๋ยว
ไม่
เออ
หันอะไร
เออ
เออจะยิบไหม
กะ นี่เดี๋ยวเที่ยง มาปรับปรุงกำลู ตัวไหน อืม มีหล่ะพักมาเลยก็หืออ่ะ ไหน ไหนได้ตัวทาง หาพักครับนะ หาพักแคมเออ ไป โอ้โหนะครับผักกับน้ำพริก อันนั้นเขาเรียกว่าผักโขผัดนะฮะ
แล้วบอกมันเลยล่ะตรงนี้
อืม ห้อยอ่าชาวบ้านเขาไปเก็บนะครับ
เอออย่าอย่ามากกับตกมา
ลำพูน่ะ
เอามาไว้ก็ใครงุ้มขึ้นมาหนาป้าเนี่ย
เฮ้อกะ เออน้ำหูมันหันแห้งก็ เอา
ฮะ
เรากินกับน้ำพริกอร่อยมากนะครับ
ใจงุ้มขึ้นมาเว้ย
มา
งุ้มขึ้นมาเว้ย
เป็นน้ำหู
ป้าขังแน่
ผักวาก็มีนี่
ไหน
อันนั้น
เนี่ย
ให้มันเอาเลยผักวาเลย ให้เบียจำ
ไม่สองติ๊กต่อ
ลำพูน่ะ
อืมกะ
เรียกว่าวันนั้นพวกนี้ผมไม่ติ๊กต่อเลยล่ะ
หัว ให้ผักกุด
ให้อ่อน
เป็นไม่เยอะ
ก็ต้องเออเข้ม เอาหมกคือพ่วงมา มันคือพ่วงป่า
ๆอ่อนๆน้ำไหลของใจยิบนี่ด้วยน่ะ
เขาคนไม่จังก็
นี่ครับมันคือพง
อ๋อคนเขาคนไม่
มา
อืม กะไหม
นั่นก็จะตอนไหนเนาะ
อืม
อืม
กินแล้วเนี่ยแม่
เจ้ากองเขาไปไหนก็ไปด้วย หนอนอนอ เอาไปออกพักแค่มานะครับผักน้ำ ผักน้ำก็มีนะฮะ เอียดอบเลยครับ มันยังไม่ออกจริงๆจังๆนะผังน้ำก็ นี่ครับพี่น้องหลังจากเอาเทาเสร็จนะครับก็เห็นผึ้ง เออหรือว่านิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันจะลอง เอาดูว่ามันจะเอาอะไรหรือเปล่านะครับ
ไอ้พะละ
ค่าไหร่ค่าไหร่ค่าไหร่
อะไรก่อน
ค่าไหร่กวาง ยังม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 
ต้องมาสั่น
เอาจะไหนมองไปฮะ
ให้มาว่ะ
ค่าไหร่ค่าไหร่อย่างนี้จำ
มีเหล่าห้องน้ำไหม
นี่น้ำอีกแล้วก็ ทำมือว่าตำพริกไทยไหนเยอะมาไกลแน่
หายถ่าย ค่ะ
เนี่ยครับพี่น้อง ไปเอาพึ่งเลยมานะคะวิ่งวิ่งเลยแต่ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำเลยดู
เขาไปตั้นเทศอยู่นะ
แค่นี้นะครับ แต่มีแต่ลูกอ่อนนะฮะ โอเคยังไงก็มนก็จะกลับบ้านนะครับพี่น้องยาพึ่งก็ไม่มีน้ำเลย